สวัสดีครับวันนี้วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับก็มีข้อมูลที่น่าสนใจเลยจากทางด้านของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจับมือกับกรุงไทยนะครับใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังคัดกรองนะครับรับ ATK เริ่มวันที่ 1 มีนาคม 65 นะเอาละมีข้อมูลอย่างไรน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับกับในส่วนของการจับมือในครั้งนี้นะครับนายแพทย์จเด็จธรรมทัศอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับหรือสปสช.เปิดเผยว่านะครับสำหรับชุดตรวจ ATK ที่กระจายในครั้งนี้เนี่ยนะครับผมนะสปสช.เน้นการเพิ่มโอกาส เข้าถึงชุดตรวจ ATK ของประชาชนกลุ่มเสี่ยงเพื่อลดภาวะหรือผลกระทบในการจัดหาของประชาชนนะโดยเพิ่มจำนวนประชาชนที่จะเข้าถึงบริการให้มากขึ้นรวมทั้งชุดตรวจ ATK ที่กระจายในครั้งนี้เน้นเป็นชุดตรวจนะครับที่อยู่ในรายการสินค้าบัญชีนวัตกรรมนะครับเพื่อเป็นการร่วมสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยตามนโยบายของภาครัฐนะครับโดยสปสช.จะทำหน้าที่เป็นนกลไกกลางในการประสานกับผู้จำหน่าย ATK ในบัญชีนวัตกรรมครับองค์การเภสัชกรรมเพื่อให้ได้ในราคาที่เหมาะสมและก็จำนวนตามความต้องการของหน่วยบริการนะครับส่วนแนวทางในการรับชุด ATK เนี่ยนะครับเมื่อประชาชนคัดกรองความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วเนี่ยนะครับหากผลประเมินว่าเป็นความเสี่ยงสามารถขอรับชุดตรวจได้ที่หน่วยบริการที่เข้าร่วมนะครับการกระจายชุดตรวจ ATK ได้แก่ร้านยาคลินิกพยาบาลคลินิกกายภาพบำบัดหน่วยเทคนิคการแพทย์นะครับหรือหน่วยบริการอื่นกว่า 2,000 แห่งโดยดำเนินการยืนยันการให้บริการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับกรณีที่ไม่มีนะครับหรือไม่ได้ถือสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับให้ไปขอโดยตรงได้ที่หน่วยบริการที่เข้าร่วมโครงการตามขั้นตอนนะสำหรับการกระจายชุด ATK ในรอบนี้สปสช.ได้ปรับรูปแบบการบริหารจัดการใหม่นะครับโดยให้หน่วยบริการที่ร่วมกระจาย ATK นะครับเบิกจ่ายชุดชดเชยมาที่สปสช.ในอัตรา 55 บาทต่อชุดรวมค่าชุดตรวจค่าบริการในการให้คำแนะนำนะครับใช้ชุดตรวจเนี่ยนะครับการอ่านผลแล้วก็การปฏิบัติตัวของประชาชนนะประชาชนจะได้รับครั้งละ 1-2 ชุด ห่างกัน 5-10 วันหมายความว่าถ้าได้รับแจก 1 ชุดอีก 5 วันหลังรับไปแล้วเนี่ยนะครับสามารถมาขอรับได้อีกแต่ถ้าได้รับ 2 ชุดอีก 10 วันหลังครับรับไปแล้วสามารถมาขอรับได้อีกซึ่งจะทำให้ประชาชนนะครับกลุ่มเสี่ยงได้รับ ATK อย่างทั่วถึงนั่นเองนะครับนายธวัชชัยชีวนนท์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงานครับสายงานบริหารจัดการทางการเงินเพื่อธุรกิจธนาคารกรุงไทยกล่าวว่าตามที่ธนาคารได้ร่วมกับสปสช.กระจายชุด ATK ผ่านโครงการกระจายอุปกรณ์ตรวจแอนติเจนด้วยตนเองนะครับวงเล็บ ATK เพื่อคัดกรองการติดเชื้อโควิด -19 ของประชาชนกลุ่มเสี่ยงครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งเป็นการขยายบริการให้ครอบคลุมครับการเข้าถึงสิทธิ์เสริมสร้างสุขภาพและระบบสาธารณสุขอย่างต่อเนื่องสำหรับประชาชนคนไทยทุกสิทธิ์ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 สามารถทำตามขั้นตอนดังนี้นะครับผมนะกรณีที่จะรับบริการผ่านสมาร์ทโฟนนะครับท่านจะต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็เข้าไปกระเป๋าสุขภาพเลือกฟรีชุดโควิดแล้วก็ทำแบบประเมินความเสี่ยงนะฮะก่อนรับชุดตรวจโควิด -19 ทำการค้นหาหน่วยบริการใกล้ที่เราอยู่นะครับหรือว่าโทรติดต่อสอบถามได้นะเดินทางไปรับนะครับพร้อมกับมือถือที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะเพื่อใช้สแกน QR Code แอปถุงเงินของหน่วยบริการนั่นเองนะครับหากมีความเสี่ยงนะแล้วก็ได้รับชุดตรวจ 1-2 ชุดเนี่ยก็นำกลับมาตรวจแล้วก็บันทึกผลนะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือว่ากระเป๋าสุขภาพนั่นเองอันนี้คือ 5 ขั้นตอนนะกรณีที่เราจะรับบริการผ่านสมาร์ทโฟนแล้วก็ที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังในส่วนของกระเป๋าสุขภาพนะครับผมที่สามารถใช้ตรวจนะถ้าเรามีความเสี่ยงก็ใช้ยืนยันตรงนี้ได้เลยแล้วก็สามารถบันทึก QR Code ผ่านแอปถุงเงินของหน่วยบริการเขาจะมีอยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับที่ท่านใช้บริการผ่านสมาร์ทโฟนนะครับทีนี้หลายท่านบอกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะทำอย่างไรกรณีที่ไม่มีสมาร์ทโฟนครับท่านสามารถโทร 1330 สอบถามข้อมูลหน่วยบริการที่เข้าร่วมโครงการนะแล้วก็เดินทางไปที่หน่วยครับพร้อมบัตรประชาชนหรือสูติบัตรเพื่อให้ตัวแทนนะครับทำการประเมินความเสี่ยงให้หากมีความเสี่ยงครับก็จะได้รับชุดตรวจ 1-2 ชุดแล้วก็นำกลับมาตรวจและก็กลับไปแจ้งตัวแทนเพื่อให้บันทึกผลการตรวจให้นะพอสิ้นวันครับตัวแทนเนี่ยเขาก็จะสแกน QR Code นะครับแอปถุงเงินของหน่วยตนเองนะครับเพื่อบันทึกการแจ้งนะครับวงเล็บแจกได้100คนต่อวันนะอันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับจำนวนโควต้าในต่อวันนะครับ ทั้งนี้ครับที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารได้ร่วมกับสปสช.เปิดให้ประชาชนจองสิทธิ์นะครับการเสริมสร้างสุขภาพและป้องกันโรคร่วม 16 บริการผ่านกระเป๋าสุขภาพบนแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับที่เข้าถึงบริการด้านสุขภาพนะสิทธิสร้างเสริมสุขภาพและก็ป้องกันโรคครับซึ่งเป็นสิทธิการบริการพยาบาลของภาครัฐที่มอบให้กับประชาชนนะครับในการดูแลสุขภาพของตนเองตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยสูงอายุนะครับได้สะดวกรวดเร็วขึ้นเริ่มต้นตั้งแต่การจองสิทธิ์การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล 2564 การเปิดให้บริการชุดตรวจโควิด -19 นะครับ Antigen Test Kit นะครับหรือ ATK ผ่านโครงการกระจายอุปกรณ์ครับตรวจแอนติเจนด้วยตนเองนะครับเพื่อคัดกรองการติดเชื้อโควิด -19 ของประชาชนกลุ่มเสี่ยงผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับแล้วก็โครงการให้บริการจองสิทธิ์ขอรับยาเม็ดคุมกำเนิดผ่านกระเป๋าสุขภาพเช่นเดียวกันนะครับบนแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยธนาคารกรุงไทยครับมีความพร้อมในการพัฒนาระบบนะครับเรียกว่ากรุงไทย Digital Health Platform ให้มีประสิทธิภาพและให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ใช้บริการทุกคนครับเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับนะครับระบบสาธารณสุขของประเทศอย่างยั่งยืนนะครับส่วนการกระจายนั้นเนี่ยนะครับสปสช.จะกระจายเงินผ่านระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับซึ่งจะทำให้เกิดความรวดเร็วมากขึ้น ดังนั้น2ประเด็นนี้จะเป็นหลักประกันช่วยทำให้โครงการเดินหน้าไปด้วยดีนะครับและหลังจากนี้ครับจะมีการประชุมชี้แจงการปรับระบบให้ร้านยารับทราบเพื่อสร้างความมั่นใจครับว่าไม่น่าจะมีปัญหาแบบเดิมแล้วนะครับแล้วก็น่าจะทำให้ร้านยาสนใจเข้าร่วมการกระจาย ATK มากขึ้นนะครับนะรส.วงเล็บพิเศษพก.กิติกล่าวนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตกันนะครับเพราะฉะนั้นวันที่1ตุลาคมนะถ้าใครอยู่ในพื้นที่ความเสี่ยงแล้วก็มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะหรือเขาเรียกว่าใช้โทรศัพท์อยู่หรือไม่มีก็แล้วแต่นะก็จะมีกระบวนการขั้นตอนที่แบ่งปันไปนะครับไม่ว่าจะมีสมาร์ทโฟนก็ดำเนินการนะ5ขั้นตอนนะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับหรือถ้าไม่มีนะครับในเรื่องของสมาร์ทโฟนท่านก็ดำเนินการตามที่เราแบ่งปัน4ขั้นตอนนะครับผมก็นะทำได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนะครับขอรับชุดตรวจ ATK นะฮะเพื่อจะคัดกรองการติดเชื้อโควิด -19 นะครับที่มีความเสี่ยงได้นะนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนะวันที่1มีนาคมนะครับผมก็จะเริ่มกันประมาณนี้นะครับเอาละนี่ก็เป็นข้อมูลที่มาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันประมาณนี้นะครับและถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ